สำหรับวันนี้ก็โหมด 4v4 ใหม่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ โอเคมาครับผมก็ครับกลับเข้าสู่เกมแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ทีม C เนาะก็นำทีมโดยผมนะ รายละเอียดอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับผมก็คือมันจะมี 6 ทีม มันจะมี A B C D E และแต่ละทีมจะมีดาบคนละ3เล่มครับนะครับผมและก็ง่ายๆก็คือให้สู้ไปเรื่อยๆ ถ้าดาบใครเหลือ0เล่มก่อนก็แพ้ ถ้าดาบใครเหลือเยอะสุดก็ชนะนะครับผม ในหลายๆทีมนี่เขาจะเอาไว้เหลือแค่ทีมเดียวนะครับผมที่เป็นทีมที่ชนะนะครับผม โอเคมา อันนี้ก็นี่นะครับผมความสวยงามของหน้ากากนะครับผมเวลาเข้ามา ก็มันก็มีแบบเป็นคล้ายๆแบบ หน้ากากแบบ Predator แบบสมัยแต่ก่อนหรืออะไรหรือเปล่านะผมว่ามันก็เท่ดีนะครับผมเป็นคล้ายๆแบบเหมือนเสือเหมือนหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้ ครึ่งๆกลางๆนะครับผมมาผมจะเลาะออกซ้ายมาเลยนะครับผมดูเหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะมีแค่คนเดียวเองนะครับผมเพราะว่าผมปล่อยให้เพื่อนสู้ไปก็ได้นะ ตาแรกนี่มาบอมปุ่มหน่อยก็แล้วกันให้เพื่อนฆ่าไป มา สวย ตาแรกนี่ก็จบไปแบบสบายๆเลยนะครับผมเพราะว่าเพื่อนแบบ ฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะออกหลุดออกหมดเหลือตัวเดียวนะครับผมก็เลยแบบเล่นง่ายไป เกมมาผม ส่วนในทางด้านของห้องนี้ก็คือแบบเป็นห้องรอแบบว่ารอให้ทีมอื่นเขาแข่งกันเสร็จก่อนนะครับผมแล้วเราก็ค่อย ไป แบบจับคู่กับทีมอื่นต่อเนาะต่อไปก็มาดูที่สกอร์เลยครับผมตอนนี้ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ ผมเนี้ยก็จะให้รอแบบรอทีมอื่นแข่งเสร็จเอาง่ายๆแล้วก็รอไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆถ้าทีมอื่นแข่งเสร็จแข่งจนครบหมดทุกทีมเนี่ยแล้วเราก็ค่อยไปแข่งต่อไปเล่นต่อนะครับ โอเคมา หล่อเท่ หมวกเนี้ยนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ก็ต้องรีบไปจับจองเลยนะครับผม มาสำหรับตารางตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่1นะครับผมต้องเจอกับ A อันดับที่2เนาะโอเค เป็นทีม4อยู่นะครับตอนนี้รอบที่2รอบที่2นี่เอาเป็น MP5 แล้วกันเนาะ เล่นง่ายไป โอเค นี่ skin นี้ก็เป็น skin สายฟรีนะที่ผมได้มานานแล้วนะ เท่จัด โอเคมา เดี๋ยวรอจังหวะที่เขา ไอ้วงที่มันหายไปมันนานนะครับตั้ง10 กว่าวิแล้วเนาะผมว่ามันก็ค่อนข้างนาน ระยะไกลใช้เป็น M500 ยิงก็แล้วกัน มา ขอตึงๆหน่อยละกันอุ๊ย ปุ่มหลอน นะครับผมเดี๋ยวผมจะออกซ้ายมาแล้วให้เพื่อนออกขวากันไปเลยนะครับ เพื่อนมันน่าจะเขาจะเล่นระยะใกล้กันเป็นนะครับผมดูจากทรงแล้วเนาะ เห็นเขาแบบดันใหญ่เดี๋ยวผมจะอ้อมเอา เอาแบบไปดักตุ๋ยอะไรข้างหลังอ่ะเฮ้ยเพื่อนโดนโป้งอุ้ยงัดเบ้า MP5 ก็ได้นี่ไงเข้าหัวเม็ดนึง เฮ้ยมันขึ้นไปชาร์จเพื่อนชาร์จเพื่อนเหรอ ชาร์จเพื่อนเหรออู้โอ้โหปางตายอยู่มันยังตั้งไอวอลทันอีกทุกคนไม่เป็นไร ผมเห็นว่ามีตัว snipe ด้วยนะครับเป็นจุดแดงๆขึ้นเดี๋ยวผมต้องไปจัดการตัว snipe ก่อนนะครับผมเพราะว่าเพื่อนผมจะเล่นง่ายเนาะเพราะว่าตัวในโรงงานก็ down ไปตัวนึงและตอนนี้เหลือตัวหนึ่ง เอาตัว snipe ก่อนนะครับเพื่อนผมจะเล่นง่ายเล็งดีๆมาดิหัวโผล่ไหมหัวโผล่อุ้ยเอาลากใช้ลากแบบธรรมดาก็ได้นี่หัวแตกไปดิ กะจะใช้ scope แบบหลอยเล็งหัวแบบที่มันหลอยยิงคนอื่นอ่ะ <laughs> สายตุ๋ยมันต้องเจอสายตุ๋ย ผมไม่อย่างชอบเลยเห็นไหมสังเกตนะครับผม มีดฝั่งข้ามลดไปอันนึงแล้วนะครับผม ตอนนี้ทีมผมก็ยังมีมีดอยู่3เล่มอยู่นะครับผมมีดนี่สำคัญนะครับผมในแต่ละรอบถ้าใครชนะมีดก็จะเหลือเท่าเดิมนะครับผมถ้าใครแพ้มีดก็จะลดลงทีละ1เล่มนะครับถ้าใครเหลือ0เล่มมันก็จะออกจากเกมไปถือว่าพ่ายแพ้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นคร่าวๆทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับผม นี่ไงหมดนี้เขาก็มาโชว์ธงโชว์ท่าดูปุ่มดูอะไรกันนะครับ นายคิดจะมาโชว์ท่ากับเราเหรอ นี่อันตินโยโยโยไป แล้วก็รอนะครับผมไม่รู้ว่าทีมผมแบบมันตึงเกินไปหรือเปล่าหรือยังไงแบบโหมันจบไวกว่าชาวบ้านเขาเกิน คือแบบ มันก็มีผมเป็นตัวทำเกมนะครับผม มันต้องมีตัวทำเกมนะคือผมเนี่ยตัวเต็งแล้วล่ะทีมเนี้ย ทีม C อันดับ1รู้จักปาราม SP อ่ะ นี่ครับสกอร์เป็นประมาณนี้ผมก็ยังอยู่ตอนนี้ผมตกมาเป็นที่2แล้วนะครับผมที่1ก็คือทีม E นะครับผมถ้าเราชนะได้แล้วก็จะกลับไปอยู่ที่1เหมือนเดิมนะครับ คือเอางี้อันดับมีดใครเยอะสุดก็จะได้อยู่อันดับ1ในถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีดเท่ากันนี่เขาจะดูที่สกอร์นะว่าสกอร์ฝั่งไหนดีกว่ากัน สกอร์แบบสมมุติว่าเราชนะแบบไม่ตายเลยอย่างเงี้ยมันก็จะได้อยู่ที่1นะมันก็จะดีนะ โอเคมาตอนนี้ก็ ใช้ Desert กับ MP5 แล้วกันเนาะ นี่ไง เฮ้ยแป๊บนึงหน้ากากบักเนี่ยอย่างเฟี้ยวอะครับทุกคน ถ้าใครยังไม่มีก็ต้องไปหาแลกกันมาได้แล้วนะครับผมแค่หากะโหลกสีดำที่อยู่ในกล่องศพแค่25อันเท่านั้นนะครับผม ก็น่าจะหมดเขตแล้วนะครับผมวันนี้ผมลงคลิปมันก็น่าจะหมดเขตแล้วล่ะ จริงๆผมได้ผมก็พยายามมาทำคลิปมันก็ค่อนข้างตึงนะครับโหมดเนี่ยโหยิงไม่โดนใครเลยอ่ะโหอัดตัวไปเพราะว่าผมต้องอ้อมแล้วถ้าผมอยู่มุมเดินผมคงไม่ได้ยิงใครแน่เลยเพราะมันไกลเกินเดี๋ยวไปดูว่ามีตัวสไนหรือเปล่านะครับ แต่ต้องอ้อมเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อน คือแบบถ้าเราอยากชนะนะเราก็คือแบบต้องเล่นแบบประเมินสถานการณ์ออกนะครับผมว่าเพื่อนเราเล่นยังไงเป็นยังไงว่าเพื่อนเราเล่นเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย MP5 ฟักหัว อุ้ยมีคนแอบหลังกล้อง นี่ไงหลังกล้องก็หัวแตกไปแล้วมาดิ ซ้ำได้ไหมซ้ำไม่ได้อุ้ยอุ้ยโดนเพื่อนเคลียร์ให้หน่อย โอ้ผมเจ็บว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนเราเคลียร์ไป หัวหนึ่งไปละโอ้โหเกมนี้ไม่ค่อยได้คิวได้คิวเดียวเองนะเนี่ย เอาดีดีเฮ้ยเอาดีหน่อย นี่ไงนี่ไงยิงดักทางไว้โอ้โหไม่เข้าหัวเลยอ่ะแตกจัดเป้า เป้าแตกจัดกดค้างไม่ได้เลย โอเคครับผม เหลือ3เล่มเท่าเดิมโอ้โหทีมเต็งหนึ่งอะครับก็ไม่ต้องถามนะว่าใครเต็งหนึ่งอะ เห็นไหมครับเนี่ยมีดฝั่งตรงข้ามมันก็จะลดลงไปนะครับผม โอเคมาตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่1เหมือนเดิมนะผมจะต้องเจอกับทีม F นะครับ ทีม F นี่นำทีมด้วยคอมโบเนาะอันดับที่1โอ เคมา เอาเป็นนี่แล้วกันเอาเป็น MP5 กับ2พวงที่ผมไปเก็บมาจากศพไอ้นั่นแล้วกันนะครับทุกคน มาสิก็มาสิครับเนี่ยทุกคนแล้วระเบิดแพทใหม่โกงไหมทุกคนลองดูนะเนี่ยมันจะมีแบบ มีปุ่มกดสลักด้วยนะแต่ว่าถ้าใครกดสลักแล้วนี่ต้องรีบปานะครับให้เหลือจังหวะสักประมาณ2วิก็ได้นะครับผมค่อยปาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเนาะในเกมหน้าระเบิดสำหรับระเบิดนะ ระเบิดแบบผมเคยตอนผมเล่นใหม่ๆแบบ ผมกดปลดสลักแล้วผมก็แบบว่าไม่ได้ปาผมคิดว่าเวลามันหมดแล้วมันจะปาไปให้เองแล้วมันจะระเบิดเลยไงแต่มันไม่ใช่นะครับถ้าเกิดว่าเวลามันหมดแล้วมันจะระเบิดคามือเราตายเลยนะครับผม ต้องระวังเรื่องนี้อุ้ยอะไรอะไรนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยหัวหนึ่งละสวยดาว นี่ไงนี่ไงรู้จักปะรามเอสพีตาคม ตาคมกิบอะตาเหี่ยวรู้จักตาเหี่ยวปะนาย โดนตาเหี่ยวก็ล่วงไปสวยซ้ำได้นะครับ โอเค 4-2เนี่ยมันต้องเล่นแบบแยกกันไปแบบเป็นทีมๆอย่างเงี้ยครับ นี่เขาเรียกว่าทีมตึง ไหนนี่เอานี่ไงหูรัวจัดปืนนี้รัวจัดเลยนะ skin ที่ผมได้มามันน่าจะบวกลั่น2ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ไงนี่ไงโอเคครับผมดาวไปอีก1นะครับ โอเคทีมผมก็เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้1-4โอกาสชนะเขาน้อยมากนะครับ มายังไงเพื่อนเพื่อนบวก กระโดดสับโอ้โหเกือบได้เก็บอีกตัวหนึ่ง เพื่อนเราก็ได้ช็อตนี้ไปก่อนนะครับ โอเคลดไปอีก1เล่มไป สวย ตอนนี้ก็น่าจะมีทีมผมทีมเดียวแล้วนะครับผมที่แบบมีมีดอยู่3เล่มนะ รู้สึกว่าเกมนี้จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ มารอบนี้ยังไง รอบที่5แล้วนะครับผม ก็ยังเจอแบบทีมประมาณรอบที่6ไม่ก็รอบที่7เนี่ยครับมันก็จะให้เล่นแบบคู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็เขาน่าจะให้เล่นแบบทีมไปก่อนเนาะ มา ยังไงครับ จากทีมเต็มเต็งหนึ่งปะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเล่นระเบิดให้ทุกคนดูนะครับ ขอเก็บเกาะไอ้นี่ก่อนนี่ไง เดี๋ยวผมจะเล่นระเบิดให้ดูนะโอเคผมซื้อครบ2ลูกแล้ว ให้กดแบบระเบิดให้มันเหลือสักประมาณ2วิแล้วเราปาไปแล้วมันตกถึงพื้นพอดีครับแบบศัตรูจะไม่มีโอกาสหนีเลยนะแบบระเบิดแพทนี้มันโกงมากนะครับมันโกงจนเกินไปเลยอ่ะ นี่ไงโอ้โหเสียงมันน่าจะอยู่มุมนี้เขาดักหรือเปล่าผมว่าไม่น่าจะดักนะนี่ไงระเบิดเดี๋ยวผมจะลองเล่นระเบิดให้ดูนะครับผมแป๊บนึงนี่ไงระเบิด นี่ไงให้เรากดสลักเนี่ยให้ เหลือประมาณ 2.7 วิปุ้มเนี่ย <laughs> ดาว2ให้เหลือประมาณ 2.7 วินะครับผมอุ้ยไอวอลฝั่งไหนอุ้ยข้างหลัง โหตั้งไอวอลไม่ทันโมแต่โม นี่เรามีเข็มอุ้ยตรงนี้ก็มีเฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ อย่าเพิ่งโอ้โหข้างหลังมาซ้ำเรียบร้อยครับ เพื่อนฝากต่อด้วยนะ แต่อันนี้ผมต้องฝากเพื่อนเราต่อด้วยล่ะเพื่อนเราก็น่าจะเล่นเป็นอยู่หรอกดูจากเชิงแล้วนะ ยังไงครับผม พระรามยังไงพระรามก็ล่วงไปอีกหนึ่งครับ โหอันนี้ก็ติดหมอก ฝั่งผมเนี่ยจะหลุดไปตัวหนึ่งนะอุ้ยอุ้ยโดนหน้าหลังยังไงครับ ยังไงครับหน้าหลังโอ้โหเรียบร้อยโดน AK นะครับ AK มังกรด้วย AK skin ใหม่โคตรแพงนะครับผม ยังไม่อยากจะ จริงๆผมกะจะเอาแล้วแต่ผมว่าราคามันแบบ มันเกินไปอ่ะก็เลยไม่ได้ซื้อนะเพราะ AK เป็นปืนที่ผมไม่ค่อยได้ชอบผมไม่ค่อยจับอ่ะผมไม่ค่อยชอบเล่น AK มันลั่นช้านะผมไม่ชอบอะไรที่มันลั่นช้านะครับ รอบที่6แล้วนะครับผมรอบนี้น่าจะให้เล่นเป็นแบบคู่นะครับผม เล่นแบบคู่หลายๆคนสงสัยว่าอ้าวแล้วเราเล่นคู่แล้วเพื่อนเราไปไหนเนี่ยเพื่อนเราก็จะไปเล่นอีกแผนที่หนึ่งนะครับผม เจอกับทีมนั้นนั่นแหละแต่เขาจะแค่จะแยกแผนที่เป็นด่านละ2คนเฉย เคมาระเบิดมาเลยระเบิดโกงจัดเดี๋ยวผมจะลองเล่นระเบิดให้ดูนะ มาเอาแค่ปืนลูกปืนเดียวพอแล้วนะคุณเหลือแหล่แล้วไม่ต้องเล่นลูกซองกับมันหรอกผมแบบราชาลูกซองไงกลัวจะเล่นลูกซองแล้วมันจะแพ้อะไรอย่างเงี้ยครับ มา เปิดเกมมาเราต้องยิบไปยึดดินแดนไปยึดตรงกลางให้ได้ไวที่สุดเราจะได้เปรียบนะครับ เดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวผมจะเล่นระเบิดให้ดู ประมาณ2วิทุกคน3เอา3วิพอ ตูมเห็นไหมครับผมดาวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเจ็บมากนะผมเข้าไปชาร์จเลย ผมเข้าไปชาร์จเลย ปื๊ดดึงหัวไปโอ้โหดึงหัวไม่ติด ยังไงครับเฮ้ยเกือบตก เขาไปไหนแล้วเนี่ย แย่แล้วยังไงครับไปไหน ขอซ้ำก่อนแล้วกันโอ้โหใต้วอลปิดตัวเองอย่างนี้เอาระเบิดยัดเลยครับชิวๆไป ปิ้วเรียบร้อยครับผมออกมานั่งรอแบบเท่ๆเลยครับ ตูมเรียบร้อย <laughs> โอ้เขาคิดยังไง เขาคิดยังไงเอาไอ้วอลปิดตัวเองเนี่ย ปึ๊บเรียบร้อย ปิดบัญชีไปได้อีกหนึ่งทีมนะครับผม ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่แค่2ทีมเท่านั้นนะครับผมทีมผมกับอีกทีมหนึ่งเนาะ เห็นไหมถ้าเรามีมีดเยอะกว่าเราก็ได้เปรียบนะครับผมถ้าเกิดว่าผมชนะตานี้ผมก็ชนะเลยนะถ้าเกิดว่าผมแพ้ผมก็ยังมีโอกาสแก้ตัวเพราะมีดผมเหลืออยู่2เล่มนะครับผม เอาเป็นXM8 แล้วกันเนาะ เอาแบบซื้อ skin เขียวมาสักทีทั้งทีก็ขอใช้คุ้มๆหน่อยละกัน เนี่ยครับผมเขียว2กระบอก อย่างเข้าอ่ะ หน้ากากนี่เข้ากับชุดสีเหลืองที่มันเข้ากับหน้ากากผมว่ามันก็เข้าดีนะครับผมชุดนี้เป็นชุดขั้นเนาะมานานมาแล้ว ผมเห็นว่ามันเข้ากันผมเลยจะจัดแต่งมาให้มันแบบ จะได้เข้ากัน นี่บอกแค่นี้แหละ ต่อเลยต่อเลย ขอดึงหัวแบบชิวๆหน่อยละกันเกมสุดท้ายแล้ว มาสิ มีไหมมีตัวเฮ้ยมีตัวมาชาร์จมันจะขึ้นมาไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะกล้าขึ้นมานะไม่น่าจะบวกกับเพื่อนผมอยู่ อุ๊ยอะไรอ่ะนี่ไงหัว3เม็ดหัว3เม็ดพอหัวอะไร นี่ไงโอเคโอเคสวยเพื่อนเราก็ซ้ำให้ด้วยนะครับผมค่อนข้างเป็นงาน มาดิผมคุมบนละจะซ้ายจะขวาก็มาเหอะ ให้เพื่อนเราเล่นข้างล่างเดี๋ยวเราเล่นข้างบนนะครับผมต้องเน้นทีมเวิร์กนะครับผมด่านนี้เน้นทีมเวิร์กเป็นหลักเลยนะ เราจะไม่เล่น จะให้ผมไปเล่นแบบบุกเดียวแบบ 4v4 มันคงไม่ไหวนะครับ โอเคอีกตัวอยู่นู่นระเบิดถึงไหมเนี่ยปาไปก่อนข่มขวัญก่อนข่มขวัญก่อนไง ตูมนี่ไง ระเบิดไปแล้ว คู่ขวัญมีอีกไหมเนี่ย โดดลงมาเลยโอ้โหเพื่อนเราดาวไปช่วยเพื่อนทันไหมเนี่ย โอ้โหเพื่อนอยู่ไกลเกินด้วยไม่น่าจะได้ เราต้องดูเชิงเราต้องดูเชิงก่อนนะครับแต่จะไปบวกแบบสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ตึงมากด่านนี้ ดิมันปาระเบิดออกมาแบบ เหลือๆจัดอะ โอเคเพื่อนเราเข้าแล้วเข้าเลย กลัวอะไรอะ ระเบิดยัดไป ระเบิดยัดไประเบิดยัดอุ้ยอุ้ย เอ้ยกดอุ้ยเฮ้ยงัดฟ้าเฮ้ยจะตาย เฮ้ยไอวอติดดิไอวอลกดไอวอไม่ติดโอ้ยผมวนก่อนผมวนก่อนโอ้โหจบแล้ว นี่ไงโอ้โหอัดตัว ไม่ไหวว่ะ ไม่เข้าหัวให้เลยเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับผมยังไง กระโดดสับมายิงโอ้ยไม่ได้อยู่ไอวอนี้ ไอวอไหนครับ เอาอันนี้นี่ไงตายตายเอาไม่ตายตายสวย สวย แชมป์แบบชิวๆครับผมก็เกมนี้ทุกคนว่ายังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผม ทำลงคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม